สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตามที่ติดตามงานทางร้านอยู่ทุกๆท่านเลยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาอัปเดตเลยนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตงานหนึ่งใบค่ะ เป็นงานเพนียดนกอีลุ้มนะคะ งานตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นคันฟาดยาว ห้าสิบเก้า เซนค่ะ ส่วนความสูงของกรงลูกค้าขอสั่งเป็นขนาดปกติที่ทางร้านทำนะคะ งานตัวนี้นะคะพี่จะเป็นงานไม้ประดู่ค่ะ ประตูกรงนะคะ ลูกค้าสั่งเป็นแบบสไลด์ขึ้นนะคะ ส่วนพื้นตะแกรงทางร้านจะปูเป็นตะแกรงดำไปให้นะแบบนี้นะคะพี่ ราคางานตัวนี้นะคะ ตัวเพนียดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ส่วนตะข่ายนะคะ ใบนี้ลูกค้าสั่งขอเพิ่มเป็นสาย พี อี ค่ะ สาย พี อี ทางร้านจะบวกเพิ่มผืนละหนึ่งร้อยนะคะ ใบนี้เบ็ดเสร็จจบไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะพี่ หากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ หก หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ ค่ะ ช่องทางการติดต่ออื่นนะคะ Facebook นะคะ ไลน์ น้องจะขึ้นมาให้ตามนี้เลยนะคะพี่ นัดรับได้อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ กรณีที่เป็นงานนกกวักหรือนกอีลุ้มนะคะ ทางร้านเก็บมัดจำเต็มจำนวนนะคะพี่และถึงจะเริ่มงานให้นะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ